ทำไมชายคนหนึ่งต้องยอมเอาตัวเข้าแลกปล่อยงูพิษร้ายกัดตัวเขาหลายร้อยครั้ง แต่เชื่อไหมว่าเลือดของเขาอาจกลายเป็นยารักษาชีวิตคนมหาศาลทั่วโลกได้ นี่เป็นพฤติกรรมที่ห้ามลอกเลียนแบบของชายชาวอเมริกันชื่อทิมฟรายดี้ผู้จับงูพิษร้ายจากทั่วทุกมุมโลกมากัดที่แขนของเขา เพื่อสร้างความตระหนักรู้ต่อผู้คนทั่วโลกถึงอันตรายของการถูกงูกัด ฟรายดี้คลั่งไคล้สัตว์เลื้อยคลานมานาน ชื่นชอบสัตว์มีพิษ และมีงานอดิเรกรีดพิษงู แมงป่อง และแมงมุม บ้านของเขายังมีอสรพิษเลี้ยงไว้หลายสิบตัว การเอางูพิษมากัดที่ตัวเริ่มมาจากการที่เขาอยากสร้างภูมิต้านทานพิษงูให้ตัวเอง
I take it out and I basically let it bite my arm. And the reason I do that is for shock value, to bring awareness for snake bite. Nobody wants to see me just inject a lethal dose. That's boring. So what I did is I intentionally got bit to prove a point and film it, to represent the people that die from snake bite. I wasn't looking to be a YouTube star or anything like that. Or it's all about the science for me, 100%.
การอดิเรกที่แปลกประหลาดของไฟดี้ที่ไม่แนะนำให้คนอื่นทำตาม กลับเป็นที่สนใจในทางวิทยาศาสตร์ เพราะช่วยให้เราเข้าใจถึงกลไกสร้างภูมิต้านทานในร่างกายมนุษย์มากขึ้น และยิ่งเป็นร่างกายของไฟดี้ที่ให้งูกัดตัวมานานเกือบ 20 ปีแล้ว ยิ่งเป็นตัวอย่างทดลองชั้นยอด
I picked the most dangerous ones in the world: black mambas, taipans, cobras, kraits, coral snakes, rattlesnakes. I couldn't get every single snake I wanted to have. Some you just can't get, and I don't like taking stuff out of the wild. So, I had to pick and choose.
นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียชี้ว่าร่างกายของไฟรดี้มีความน่าสนใจมาก เพราะอาจนำเลือดมาวิจัยต่อเพื่อสร้างยารักษาพิษงูแบบครอบจักรวาลได้ จากเดิมที่ต้องใช้เซรุ่มต้านพิษงูแบบจำเพาะชนิดของงูนั้นๆ ตอนนี้ไฟรดี้เข้าร่วมกับเซนติแว็กซ์บริษัทที่พยายามสร้างยารักษาพิษงูที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะทุกวันนี้โลกของเรามีคนเสียชีวิตจากพิษงูมากถึงปีละ 110,000 คนเลยทีเดียว ตามข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก